ไหมเนี่ยไอ้มันกดออกยังไงอะ
ออกเลย
ออก
ก็ในคุณน้ำไปตรงไอ้ตรงไปตรงสกอร์คุณน้ำไปเหยียบ
อ๋อ leave เกมด้วยเหรอ
ปืนแดงๆคุณน้ำ
leave ตรงไหนอะ
ตรงสกอร์คุณน้ำไม่เห็นเหรอเนี่ยตรง
อ๋อ reset ใช่ไหม reset ใช่ไหม
เดี๋ยวรอ
ใช่ใช่
ล็อกเป้าหมาย
กูเล่นกับพี่นี่กูรู้สึกท้อมากเลย
ล็อกเป้าหมายเรารอวิกเตอร์เลยไหมวิกเตอร์เราพยายามไปอ่ะ
<laughs> อะไรของมันวะ
มามามาเล่นกับผมดีกว่ามามามา
แล้วมาเล่นยังไงไอ้เราเล่นไม่ได้ออกเอานี่นี่ มา
มาคุณน้ำ
ออกไปสถานที่อื่นกันเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้โล่งตรงนี้โล่งตรงนี้โล่งมานี่มานี่
ตอนนี้อยู่ขวาตอนนี้อยู่ขวา ตอนนี้ดีละ one on one
เออส่งมา
one on one
ส่งมาเลย ส่งมา
3-4 เลยวะ มึงมา
นับสกอร์เลย
มึงมา
เออมันทำไมสกอร์ไม่ขึ้นวะ
กูโดน โอ้ยเหี้ย
นั่นแหละคุณน้ำคือมันเป็นที่เกมคุณน้ำ
คุย
อะไรนะ
มันเป็นที่เกมอะคุณน้ำเกมเขาไม่แก้ไขอะ
เกมกากโอ้เกมมันกากจริงโอ้ไม่ไหวเลยอะมันไม่นับคะแนนอัตโนมัติวะไม่เข้าใจ เอาละสุดใครจะเปิดใครก่อน
เฮ้ยใครมาค้างวะ
เอาใครเปิดใครก่อน
น้ำก็ได้นะ
นนท์
คุณน้ำเปิดตลอดเลยก็ได้
ได้โอเคไปเลย
วิกเตอร์ดิวิกเตอร์ดิ
นาย
เฮ้ยรอ
ส่งมาดิส่งมา
ล็อกเป้าหมายด้วยแล้วพัทยาไปเลยได้ไหม
โอเค เฮ้ยย่อ
เดินลงกันเดินลงกันเดินลงมา
เอาใหม่ก็ได้ ส่งมา
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เอาใครร้อนมา เออชี้บ้านกลางชี้บ้านกลาง
อะไรวะ ทำไมตอนแรกกูเล่นกับไอ้เฮียตะกี้ยังเล่นเก่งกว่านี้ทำไมกูเล่นกับไอ้แม่งเล่นกากลงวะ
ขอแตกด้วยชี้ เฮ้ยหลังคาบ้านกลางมี
มันตบไม่โดนอะเพราะอะไรวะ
เฮ้ย
ทำไมกูตบไม่โดนวะทำไมกูตบไม่โดนวะ
ไอ้เหี้ยมีแผนหลังคาบ้านชีมี
ไอ้นี่ก็ได้แล้ว
ไอ้เอ๊
มาดี
โดนทิ้ง เฮ้ยฟ้าดักว่ะ
มาดี มาดี อุ้ยโอ้ยออกอายออกอายมาดีมาดี อย่างนั้นก็ได้
จะเขินผมทำไมเนี่ย
นายจะเปิดสูงทำไมนายแล้ว
ตายเหี้ยมันไม่กล้าขึ้นกับเรา
อะไรของนายเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรมาอยู่บนหลังคาเนี่ยเจ้าหลังคาที่ไหน
โอ้โหแล้วดู
เฮ้ยลงไปปากทนายปะลงไปปากทนายกันสี่คนปะ
แล้วดูมัน นาย
ทนายไม่อยู่เนี่ย
นาย
ไอ้เหี้ยเอ้า
โอ้ยนายเอาดีๆนายอย่าเปิดอย่างนี้ด
เจ็บแล้ว กูเจ็บเฮ้ยเฝ้าหน่อยดิ
ิ มันไม่ได้ปะนายมันไม่ได้ปะ
ไปดิ ระเบิดหมดแล้วออปชั่นหมดแล้ว
ไอ เปิดให้ก็ได้เปิดให้
กูยิงไอ้เหี้ย
เปิดเลย
ไม่ต้องเอา
ไอ
เล่นกลับไป
ตบเลย ขำอะไรเนี่ย
แล้วพี่อยู่
โอ้โหสนุกมาก
ไปละเอาเลยสวยตรงไหนดาว
โอ้ยอะไร
เอาสไนดิ
กูรั่วมากเลยสไน
ไอ้เหี้ย กลับถิ่นฐาน
ส่งมาเลยส่งมาเลย มาเลย อะไร
กูเซ็ตระเบิดอยู่กูกำระเบิดอยู่
ส่งอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดีมาดีมาดี easy
ตัวท้าย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวพี่
มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยส้โมกใครเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะโอ ยบักห้านี่ อุ้ยอุ้ย โอ้
พี่
มันเอาจริงแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้เกิน
ไปแล้วครับพี่ครับพี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอะไรไม่โดนอะไรไม่โดน อุ้ยอุ้ยอะไร
เล่นยากละ
เซฟได้เซฟได้
เล่นอะไร
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ขึ้นนานละไม่แน่ใจจะขึ้นมา
อุ้ยโอ้โหเกือบแล้ว
ไม่ข้ามเลย
บ้านกลางบนหัวนะ
เอ้ย ดีนะออกโอเคเลยไอ้ที่นี่มาไงเนี่ย
อะไร
ไอ้ที่นี่มาไงเนี่ย
คุย
ไอ้ที่นี่มาไงเนี่ย
เป็นลม ก็สนุกนะพี่แต่ไอ้นี่ใครเนี่ย
มันอยากเล่นหรือเปล่ามันอยากเล่นกับนายเปล่า
ไม่อยากเล่นกับคุณน้ำไงเนี่ยคุณน้ำโชว์ตัวเลยเนี่ยเขาอยากเล่นคุณน้ำ
เฮ้ยมีร้านค้าด้วยขอดูร้านค้าหน่อยคือร้านอะไรวะ
น่าจะเป็นร้าน special แน่นอนผมว่า
Solar Lemonade Stand นี่คืออะไรวะ อะ
Now play
อ๋อเป็นตัวอ๋อ เป็นตัวละครผู้เล่นนาย ซึ่งแต่ละคนจะมี skill พิเศษแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อ๋อ
อาจจะเป็นเอฟเฟกต์นะคุณน้ำ
เออว่ะ เลือก power นี่คืออะไร อ๋อปรับโอเคนี่กูว่าน่าสนใจมาก
กายโดนฟันหัวใครโดนฟันหัวใบอ่ะ
มีวันพีด้วย <laughs> เฮ้ยได้
พี่เลย
โดนฟันหัวใบวะ
<laughs> มันมีลำแสงคีซารุด้วยนะ เอ้ย
ผมว่าไม่ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้ว
<laughs> โคตรดีเลยอ่ะ เออนายมันไม่ใช่แล้วอ่ะไม่ใช่แล้วอ่ะ
แต่ว่าไอรีเฟก
อืมน่าจะใช่นะคุณน้ำ
มีอะไรบ้างวะ <laughs> เดี๋ยวดูดิ อ้าว The Strongest นี่ไงมีไอ้นี่ด้วยมีเขาเรียกอะไรวะ นักคุณใส่ที่แข็งแกร่งที่สุด อ๋อนี่ไงที่นายใช้ปะ
ใช่แล้วครับพี่
นักคุณใส่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกันเหรอ โอเคเลย
ผมเขินว่าคุณน้ำ
ทำไมอ่ะทำไม
เดี๋ยว
PUBG มี PUBG ด้วยไหน PUBG ท่าของ PUBG คืออะไร ท่าตีเลยตีเลย ไม่ครับดีกว่าเดี๋ยวลองไม่ครับดิ
โอ้
<laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะตีเลย special คือยี่แล้ว มาไอ้เล่นกันเล่นพร้อมไหม กูก็โดนอย่างนี้เนี่ย
มาคุณน้ำได้ก็ได้
ดูนาย
เออได้
<laughs> ท่าตีกู
ไงคุณน้ำ
นายดู ไม่ครับ
คุณน้ำก็ คุณน้ำน่าเกลียดอย่างนี้
<laughs> ก็นายไงเราอยู่ในไมค์ครับไงนี่ไง
คุณน้ำ
กระโดดกระโดดเลยกระโดดเลย
เดี๋ยวครับพี่
รอเลยมาเล่นกัน นับไปที่12คะแนนเหมือนเดิมมาพร้อม ใครเปิดใครเปิด
อืม น้ำก็ได้คุณน้ำก็ได้
เอ 1 คะแนนเลย
เสียเลย
อุ้ย อุ้ย <laughs> เยี่ยมมากเลย เฮ้ย กระโดดตีแบบไหมครับ เขียว เดี๋ยวผมจะใช้สูตรโกงผมละ
มันใช่
คุณไอ อะไรวะ ไม่เข้าใจตัวเอง
คุณน้ำข้างหลังคุณน้ำเข้ามารอแล้วนะ
ช่างแม่งไม่สนใจอ่ะ เล่นสองคนนี้แหละ
น้ำยาคุณน้ำรู้สึกผิดนะเนี่ยอย่าทำ
เลยเรื่องเถื่อนจังวะไอเนี่ย อ่ะ อีก1คะแนนไอก็ชนะละอ่ะ
โอเคครับพี่ คุณน้ำครับกดออกได้นะครับคุณน้ำข้างๆคุณน้ำ ออกอยู่แล้วคุณน้ำ
เออ เริ่มใหม่ก็ได้มาเริ่มใหม่ นับคะแนนกันใหม่เมื่อกี้ถือว่าเราขอไปเปลี่ยนแบตไอแบตก่อนรู้สึกมันไม่น่าแบบไม่น่า work อันนี้ไม่น่าใช้ได้
ได้คุณน้ำผมเปลี่ยนก็ได้
การเปลี่ยนแบตอาจทำให้เรารู้สึกเก่งขึ้นก็ได้ อะไรวะ โอ้โห
ผมว่าเกมผีดี
อะไรนะโอ้โห
เออไหนเราลองเล่นลองใช้ยี่นี้ดิ
สองเท่าเลยมั้งเนี่ย
อยากรู้มันขนาดไหนวะ เคยเห็นมันบอกว่าโคตรตรง hitbox นี่คืออย่าง hitbox แบบโคตรใหญ่งี้หรอ
อาจจะใช่นะคุณน้ำ
ไหนเลสเราจะสูงวะเลสเราสูงวะถ้าเกิดเราใช้นี่ เปิดเลย
ผมว่าอาจจะไม่นะอาจจะเป็น
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
เอาไหนได้
เอ้ย
พี่เบน
เอ้ย
ไอ้นี่มาดิเข้ามาดิ
เอ้ย
ดูเลยก่อน
เอ้ย เอ้ย
ล่างเข้ามาดิไอ้เหี้ย
เอ้าลืม reset reset ก่อน คะแนนนั่งคะแนนเลย เอ้า โอเคเลย
ด่าผมดิ
พี่
มันด่าพี่เบนด้วยไอ้เหี้ยมันบอกว่า
เอ้ ย
ตอนแรกสกอร์ผมแม่งเท่าไหร่วะ0
อ้าว ติดเลย
teamfight อ่ะตายอย่างเดียวอ่ะแล้วมันด่าผมเลย
ติดเลย
มา
แล้วผมแม่งมาแบก late game ไงไอ้เหี้ย แม่งแพ้อยู่ดีไอ้เหี้ยทะเลาะกันเกมแม่งยืนนิ่งไอ้เหี้ยด่ากันในเกม
มัน เลสยังไงวะ เอามา อุ้ย อุ้ย ออก
ออกเลยออกมา
แพ้รอบนี้แม่ง
เอ้ยเราอยากรู้ท่า special นี่คืออะไร
ไอ้เหี้ยยืนตอนแรกอย่างเดียว
จริงมันใช้ไม่ได้คุณนะ
เออ แล้วตะกี้เราได้คะแนนใช่ไหมไอ้กดให้เราอย่างนี้
ยากคุณน้ำยังเลย
โอเค ไปเลย ตีเลย อ่า
คุณน้ำได้ใช่ไหมอ๋อโอเคเลย
ได้นะไอ้นายได้นายได้มันกี้มันเข้า เนี่ย
เอาคุณน้ำผมเดินผมเดินคุณน้ำผมไม่
เนี่ย <laughs> อย่าละไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละ เอ้ยตะกี้เราได้เหรอ
จริงผมเดี๋ยว
ตะกี้เราได้เหรอ
ใช่คุณน้ำเอ้าทำไมผมได้สามใช่คุณน้ำคุณน้ำได้แล้วผมได้3 คะแนนปะ
เอา
อะไรมัน
งงเลย โอเคปรับใหม่
จะเป็นลบ มาแล้วครับพี่
โอเคตามสามใหม่มา
เอาไปผม4-3
เกือบเลยเอา
อากูสายัง
เฮ้ย เหี้ยเลย
เข้าตาข่ายเลยคุณน้ำ
ไม่เข้ากับพี่วิวไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
ไม่เข้ากับวิวไม่ใช่หรอ
ทำไมวะมันมีเทคนิคการในการตบตกจริงๆป่ะไออยากรู้อะ
เออแค่
แล้วตอนนั้นที่พูด
แค่ตีให้มันโดนก็พอคุณน้ำไม่ต้องมีเทคนิคหรอกคุณน้ำ
ใช่เหรอ
เออแล้วก็หันซ้ายขวาด้วยใช่เป็นหันซ้ายขวาด้วยเพื่อแบบให้ศัตรูรับยากขึ้นนะคุณน้ำ
มันจะเพิ่มเรทให้เราใช่ไหมเข้าใจ แบบนี้หรือเปล่า
มันไม่ได้ มันจะทำให้แบบมันไม่ไปหาคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้เลยต้องวิ่งไปเก็บแบบลูกเทนนิสอะคุณน้ำ
อ๋อ เออโอเคเลย
อ๋อ
ไหนเราเอาใหม่เอาใหม่
ครับคุณน้ำ นี่ไงแบบเนี้ย
เออ เออ
แพ้ดิ แพ้เลยไม่รู้หรอก
เอ้ย อะไรอ่ะโอ้ยกูแพ้อีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะครับ อืม
นี่ดีกว่าไม่มีใครไม่รู้หรอก
เอาเปลี่ยนทีมเลยเปลี่ยนฝั่ง
มาสลับตำแหน่งกัน <coughs> เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันกระตุกเดี๋ยวมันตะกี้กระตุกตะกี้มันกระตุกเห็นไอ้ยี่แบตแม่งค้างเห
เออผมไม่ได้โปรนะคุณนะ
เอิ่มโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจนาย
เนาะ บอกว่า
อะไรอ่ะไอ้ทำยังไงอ่ะ
คุณน้ำไม่ผมมันผมนั่นแหละคุณน้ำมันไปสนุกคุณน้ำ
อืม โอเคเลยไม่เป็นไร
ตัวนี้น่าเนี่ยบอกว่าดีพอเลยแน่บอกเลย
อัสสลามุอะลัยกุมครับพี่
<laughs> สวัสดีเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ อุ้ย
โอ้ย
อะไร เออ
เหมือนคุณน้ำยิ่งเล่นยิ่งไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่คุณน้ำ
สนุกสนุกไม่เป็นไรสนุกเราชอบเราชอบ
อืมโอเคถ้า เออมันเขาจะมาคุณน้ำนะคนนี้
เอาติดนี้เลย
เออติดได้เลย
ปีใหม่ก็คือ
อ้าวติดเนียนอีกแล้วผมจะกลับพีคได้ไหมผมจะชนะคุณไอได้ไหมมาดูกันนะครับ
เป็นอะไรที่
ได้แน่นอนคุณน้ำ
ว่า มันไม่เปิดหรอมันไม่เปิดตา ไอ้เหี้ย รอ กูกะจะรอเอารูดมอร์ฟีน
ยังไงวะเนี่ยอันนี้ผมไม่เข้าใจ
เออสรุปมันตรงกลางนี่คือยังไงวะ อ่ะถือว่าอันนี้
ก็ถ้าเรา
ไม่นับแล้วกันอันนี้ไม่นับแล้วกัน
ไอ้ไม่ไป
ครับ
ไอ้เหี้ยไม่อยู่เลย
เอ้าแหลกเอ้าผมแหลกอะไรวะเนี่ย
อ้าวได้ คะแนนฟรีได้คะแนนฟรีเลยคะแนนฟรีเลย อุ้ย
เออ
อุ้ยไอ้เปิดสูงว่ะตะกี้เอ้ยตะกี้น่าจะออกว่ะเอ้ยแต่ช่างเหอะกูตกไปละ
ไม่ลงหนูพี่เอาดูเลย บอก
โอเคครับมาเลยคุณน้ำ
นี่ไงเรียกมาจริงครับเหี้ย ตายยังเรียนอยู่
เอ้ยเอ้า
เออไอ้นี่ไอ้อะไรเนี่ย
เอาแล้วมาทำไมล่ะ เอา
คุณน้ำ
นาย
คุณน้ำคุณน้ำกดไอ้นั่นแหละไอ้ว่าเพย์น้ำกดที่เดิมอะคุณน้ำไอ้กดปุ่มเขียวๆคุณน้ำ
โอเคได้ อ่ะกดแล้วกดแล้ว <coughs> เอาคะแนน
มาพี่สลับทีมกันพี่
<laughs> โอเคเลย
ไอ้เหี้ย โลกไม่ กูกับน้องกันไหน กูไม่ได้ แม่เหี้ยเลย ใส่เสียได้ไงวะ มันจะทันไหมเนี่ยพี่อยากลองเลยอะทันแล้วมั้ง
แรงจังครับพี่ช้างไง
ครับ700-800ทันแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
หนึ่งคะแนนฟรีๆ <laughs> หนึ่งคะแนนฟรีๆเอ้ยโอ้โหตบสูงจังวะ
เดี๋ยวใจ
อ่ะฮะ เอ้าโห
ตัวครับพี่
กลางเลย นับคะแนนใหม่
โอเคครับ
อ้าวคะแนนฟรีผมครับน้องๆ
ใจอ่ะพี่ลงเท่าไหร่เนี่ยบอกลงแล้ว
ได้เลยคุณน้ำเรียนดีเลย
นายเอาในเราปะเนี่ย
โอ้
ไม่ได้ออกให้คุณน้ำผมเอาจริงอยู่
กูได้คะแนนฟรีมาหลายรอบแล้วนะ
เอาดีโอ้ย
เออผมเอาจริงอยู่ในคุณน้ำเห็นไหม
ไอ้เหี้ยกู
นายเราว่าเออเอาดีๆดีกว่านาย
อ่าโอเคคุณน้ำได้ได้ได้
เรื่องของ
เราได้10 คะแนนนะ เอ้ยโอ้โหกระตุกไอ้เหี้ยกระตุก
อืม ดีแล้วคุณน้ำดีแล้ว
เหี้ยเลย
เหี้ยอยู่ดีลูกโอ้ยหนอ อ้าวเอายิงไปไหนครับเนี่ยคุณส่งไปไหนครับเนี่ย
เออกลับมา
เพราะวันนี้ผมรีบกับพี่เมื่อกี้
โอ้ย
อ้าวได้เลยคะแนน13 13แล้วมาเท่ากันแล้วมาดีมาดีไอ ตึงอะครับน้องๆไม่ได้ตึง
ที่ไปแล้วเออว่า พี่ว่าไง
อุ้ยอุ้ยอะไรยังไงวะ
ได้เนี่ย
ได้ยังไง
อยู่แล้วดูหลังแล้วก็
อุ้ย เอาออกเอสแก14คะแนนแล้วอ้าวเงียบเลยเงียบเลย <laughs> อ้าวเงียบเลย เอาไอ้ฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ปล่อย โอ้มันเตะผมออกไปที่ไหน
ฮัลโหลไอ้
เดี๋ยวแรกมาเล่นกันไม่มีตีแล้วผมบอกแล้วไม่มีไม่ได้
ไอ้หายไปไหนวะ
เดี๋ยวเรา
มาแล้วคุณน้าเมื่อกี้น่าจะผมนะคุณน้ำน่าจะ
ก็ว่าอยู่ตะกี้ดูเดือดอยู่เลยนะการต่อสู้ของพวกเราเนี่ย
เนี่ยคุณน้ำเก่งมากเลยเห็นไหมเนี่ยคุณน้ำชนะผมแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเรานับอ่ะ20คะแนนถือว่าชนะไปเลย ใครชนะได้ก็ชนะไป20คะแนนอ่ะเราเริ่มใหม่ มารอบนี้เอาดีละ
ชนะนี่คือ ชนะเสร็จนี่คือนอนเลยใช่ไหม
ใช่เรียบร้อยเลยชนะเสร็จคือโอเคเลยโอเคเบลเลย อ่ะตาเราเสิร์ฟก่อน
อะไรคุณน้ำ โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่
อุ้ยเอาออกเลยออกเลย
บอกตายเอง
เอาออกเลย ออกเลย
ไม่ออก
ระวังโดนบทลงโทษนะไอ้
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
<laughs> นายเอานี่กูนไอ้
ไม่เอาผม ลงโทษคุณน้ำไม่เอา
ได้ได้โอเคได้ได้เล่นเล่นกันเล่นกันเฉยๆไม่เป็นไรนายเปิดนายเปิดนายเปิด
ผมกลัวคุณน้ำ
เนี่ยไม่รู้กลัวเราไม่ได้น่ากลัวนาย โอ้ย
แก้มหูเนี่ย
เอาออกเลยเอาออกเลย
ปกตินะพี่ปกติจริงๆนะคุณน้ำปกตินะ
โอเคครับสุดหล่อ เอ้ย เว้ย
เปลี่ยนทำไมล่ะ
ไอ้เหี้ย ไอเริ่มตีมาติดแล้วเนี่ยโอ้โห
โอเคครับ
เอ้ยเอาออกดีเลยออกเลย อ้าวโดนเลยไอ้6แล้ว6-4แล้ว
เล่นคุณน้ำเลย
ไอ้คนต้อง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอ้ย
เอาเลย เกินไป
ไม่เป็นไรไม่ต้องเขิน
นี่เลย
อ้าวได้คะแนน7คะแนนแล้ว
มูฮ่าฮ่าเลย
มาดี มาดี อ้าวโดน8คะแนนแล้ว8คะแนนแล้ว
ทำไมผมรู้สึกแปลกๆวะ
แปลกไงอะ
อ๋อไม่ไรคุณน้ำไม่ไรหวังว่าโอเคหวังว่าจะถึงผมคิดแล้วกัน
โอ้ย
A day to be to go
อ้าว 9คะแนนเลย
เอา
เอ้ยโอ้โห
ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้นี่นึกว่าจะออก
ผมทำ มาเอามาคุณน้ำไม่ได้มาเดี๋ยวมันน่าเกลียดเกินไป
เอ้ยเอาแบบน่าเกลียดก็ได้เราชอบให้นายเล่นน่าเกลียด ไอ้เหี้ยไอ้แม่งมีเลสเปล่าวะ
นายโย
กูว่ามันแปลกๆแล้วอะ <laughs> กูว่ามันแปลกๆแล้วอะไอ้กูว่ามันแปลกๆจริงๆนะไอ้มีเลสเปล่าวะ
นายโย
ผมอาจจะมีก็ได้นะผมตัวหรือเปล่า
โอ้โหเหี้ยมาก เมื่อกี้นี่ไม่ควรรับอ่ะจริงๆเมื่อกี้น่าจะออกนะเราว่า
ได้มา
ได้แล้วครับตาม
ได้
มาเลยครับพี่
โอเคเลยพี่ชาย
เดี๋ยวไปร่อนนี่
เอา
เดี๋ยวไปร่อนไหนเดี๋ยวไปร่อนโคตรแรงเลย
เอ๊ะโอเคเลยมาเริ่มตามที่ติดแล้วมา มาดีไอ้ มาดี มาดี
อุ้ยอุ้ยเอาว่ะ
อุ๊ยเอาออกเลยเอาออกเลยจะเล่นน่าเกลียดจะเวลารู้เล่นอะไรอยู่
ไม่น่าเกลียดหรอกน้ำแมว
อ้าวโดนติดแล้วนะคะแนนตามมันติดแล้วนะไอ้สู้ๆนะไอ้
เขินนะ ได้เลยคุณน้ำ
โอ้ยเนี่ยเล่นน่าเกลียดไม่ใช่มันไม่มีอะไร
ขออะไรครับเนี่ย
มาดีเล่นน่าเกลียดหรอฮะเล่นน่าเกลียดหรอฮะ
คุณน้ำก็เล่นได้นะครับผมไม่ว่าอะไร
มาดี มาดีเล่นน่าเกลียดหรอชอบเปล่า เล่นน่าเกลียดนะเล่นอีกนะเล่นชอบ เอ้ยมันกระตุกวะอะไรกระตุกอะไรเนี่ยกระตุกอะไรวะ
กระตุกคนคุณน้ำกระตุกคนผมก็กระตุกเหมือนกันนะบ่อยเยอะ
อะไรวะ เว้ยไอ้แม่งเริ่มวันนี้แล้ววะ มา
โอ้ยคนเดียว
โอ้โห ผมไม่แปลกๆละ
เดียว
น้ำไม่ใช่คนน้ำคุณน้ำคิดไปเอง
<laughs> ออกเลย
ออกเลย
เอาไอ้ที่นี่มาไงเนี่ย
อันนี้ใครเนี่ย
เอาออกออกอุ้ยเมื่อกี้มันออกแล้วกูควรเอ้ยออกออกเออเดี๋ยวเนาะออกมาวะ
ไม่ไหวเลย
เฮ้ยออก เลย
ไหวแล้วพี่เราอย่าเล่นดีกว่าว่า
ออกอยู่แล้ว
มาดิ ไม่น่าไปรับเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเขา
เฮ้ย โอ้โห อีกคะแนนเดียวกูก็แพ้แล้วเฉย
ไม่เป็นฉลาดไม่ไล่ต่อไล่ต่อได้
ออกเอ้ยโดนเลยมาดิตามมาติดแล้วไอ้
อุ้ยเหี้ย โคตรแรงเลยเนี่ยเลือดตำรวจเลยตอนเนี้ย
โอ้ย
หลุดไปเหรอ